สวัสดีครับท่านผู้ชมครับบอกกล่าวข่าวลุงจงนะครับวันนี้ ลุงจงมีสาระดีๆมาบอกนะครับ ไม่ได้ไปทำสมุนไพรครับวันนี้อยู่บ้านนะครับ มีสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่อง แบตเตอรี่ นะครับ ใคร มีปัญหาแบตเตอรี่โทรศัพท์นะครับที่ไม่ใช่ iPhone นะครับโทรศัพท์ทั่วๆไป โทรศัพท์มือถือนี่ครับ แบตมันเสื่อมนะครับ หรือว่าเก็บไฟไม่ค่อยได้นะครับเดี๋ยวลุงจงมีวิธี ที่จะทำให้มันฟื้นคืนชีพ เหมือนใหม่ได้นะครับ นะครับวิธีทำนะครับ ต้องเป็นแบตที่ยังไม่บวมนะครับเป็นแบตที่มีสภาพสมบูรณ์นะครับ ต้องตรวจดูว่ามันไม่บวมนะครับอันนี้คือสมบูรณ์นะครับที่มันเก็บไฟไม่ค่อยได้นะครับ วิธีทำนะครับ ก็ให้เอา เอ่อ กระดาษทิชชู่นะครับ กระดาษทิชชู่สัก ซ้อนๆกันสักสามแผ่นนะครับเพื่อมันให้มันหนาหน่อย นะครับ ก็มาพันนะครับ พันให้แน่นๆนะครับ นี่พันแบบนี้นะครับ พันให้แน่นๆแล้วก็หาถุงพลาสติกนะครับ ถุงพลาสติกที่มัน ไม่รั่วนะครับ นี่ ถุงพลาสติก ใส่นะครับ แล้วก็ไล่ลมให้ออกนะครับอย่าให้มีอากาศอยู่ข้างในนะครับ ซ้อนอีก ชั้นหนึ่ง เพื่อไม่ให้ ความชื้นเข้า นี่นะครับ ไล่อากาศออกนะครับ ไล่อากาศออก แล้วก็ รัดด้วยยาง วง ให้มันแน่นนะครับ แล้วก็เอาไป แช่ช่องฟิต ครับนี่โอ้โหของเต็มเลย แช่ไว้ตรงนี้ดีกว่า นี่นะครับ เอาเข้าตู้เย็นเลยนะครับ ช่อง ฟิตนะครับ ทิ้งไว้ประมาณไม่ต่ำกว่าเจ็ดวันนะครับไม่ต่ำกว่าเจ็ดวัน พอถึงเจ็ดวันหรือแปดวันแล้วก็ให้เอาออกมาวางไว้ข้างนอก วางไว้ให้ เขามีอุณหภูมิปกติอุณหภูมิ ทั่วไปนะครับ ก็อาจจะประมาณสักวันหนึ่ง แล้วค่อยไป ชาร์จนะครับ นี่จะใช้ได้ใหม่นะครับลองดูนะครับท่านผู้ชมครับ ลุงจงก็ มาบอกกล่าวนะครับเพราะว่าได้รับรู้ จากผู้รู้มาเขาทำแล้วมันใช้ได้นะครับ สำหรับวันนี้ลุงจงก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ